สวัสดีครับพี่น้องครับ มากินข้าวพี่น้อง เมนูอาหาร นี่เมนูกับข้าวพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ สองร้อยปีพี่น้องรังสิต
ค่าห้องโรงแรมก็อยู่แถวนี้เด้
เข้ามารังสิตโอ้หลายปีแล้วพี่น้องไม่ได้เข้ามาในรังสิตนี่ไหม
รถเฮานี่จอดหลังห้อง
แต่ก่อนมากินประจำในร้านนี้ไหม
ข้างทาง
ร้านกับข้าวลาบยโส
ค่าน้ำค่าไฟค่ะ สามพัน
ลาบยโส
อืม
ลาบยโสแต่ก่อนก็พักอยู่นี่แหละพี่น้องแล้วมันบ่มีหม้องจอดรถก็เลยไปพักอยู่พู้นนวนครบัดนี้สองร้อยปี รังสิต
น้ำเซาท่วมแล้วบ่ป้าแถวนี้เขาเฮ็ดถนนใหม่คือสิดีแหละเนาะ
ท่วมพี่แล้วมันต่ำเนาะ
มองนี้มันต่ำเด้บัดนี้
เออของพุ่นก็บ่ท่วมแล้วไป
อันนี้ก็ระบายบ่ทันติ อืม โอ้ตะกี้ก็ท่วมค่ากระดอนเนาะ
รังสิต เออเปลี่ยนไปเยอะพี่น้องบ่ได้เข้ามาหลายหลายปีแล้วเนาะ
มันก็เปลี่ยนมันก็ดีขึ้นอยู่เนาะ
เออดีขึ้นอยู่แต่ว่า
ฮะ
ถนนหนทางก็ดีขึ้นแล้วก็เฮ็ดใหม่น่ะ
แต่ว่าตรงว่าตึกมันก็คือเก่าล่ะ
อืม ได้ผักมาแล้วพี่น้อง
มันอึดหม้องจอดรถ
โอ้ยกระเทียมเลย ปอกให้ได้ยาย
หึ
ปอกให้ได้นะ
ออกก็ได้บ่มี
บอกว่าแกะเอาก็ได้เออเห็น ใช้ทิชชู่นี่ ใช้แม่บ้านปอกกระเทียมให้พี่น้องมักข่อยมักกินกระเทียมเด้
ทุกคนละคิว
บ่ ขมน้อยๆน้อยเดียว อืม ขมหลายมัน บ่แม่นสายขมตัวข่อยอะ
สายดิบแต่บ่แม่นสายขม
อืมแต่ว่าขมน้อยๆนี่กินได้ขมพอนัวๆนี่ แต่ว่าขมปี๊ดนี่บ่ไหว โอ้ thank you เด้อพี่น้องโอ้ยข่อยเห็น
Thank you เด้อพี่น้องเมียปอกให้ไปขอบคุณพี่น้อง
อืม
Thank you เด้อพี่น้อง
เออก็ สิเว้าหาสู่พี่น้องเพิ่นฟัง แม่ปอกกระเทียมให้ thank you เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย แม่ปอกกระเทียมให้
Thank you เด้อพี่น้องเอาเอาจากอัน
ปอกโลดมีเท่าใดก็กินเท่านั้นล่ะ
ทำเอาจนเบิดเลย โอ้ยขนลุกเลย คือจ้าน
อืม โอ้ยสิไปย้านเฮ็ดหยังเนาะ บ่แม่นญาติโกโหติกาเหรอ ญาติกับ
ตายโหง
ญาติเป็นญาติ
เขาเอาไปย้อนว่า เขาเจ้าเอาไปดอยไว้ซื่อเขาเขาไปเฮ็ดเว้ายามมื้อเช้าพี่ล่ะไปแม่นว่าน่ะ
อืมเอาเอา อืม
คล้ายๆว่าเขาบ่เอาต้องเอาไปโรงบาลนั่นแหม
ว่าเรื่องคนเกิดอุบัติเหตุเด้อพี่น้องเด้อ
คนอยู่บ้าน
มีคนทางบ้านคุณจัง
จำ เห็นข้อยเห็นรถแล้วข้อยเห็นอยู่เรือนมันน่ะแหมข้อยเลยคิดเอะใจว่าคือ คือลูกวัดแหมแต่ว่าบาดเขาเอาหน้ามันลงก็จำบ่ได้บาด จุดจบของสายแว่น
อืม
คึกคะนองหลายก็
มันหลายอย่าง
บ่ดี
มันหลายอย่าง เมาน่ะส่วนมาก อันดับหนึ่งคือเมาน่ะ คนเที่ยวเมื่อคืนมันต้องเมาอยู่แล้ว มาแล้วลาบยโส
อื้อฮือ
นี่เด้นะแบบนี้แหละพี่น้องของแท้เด้นะลาบยโสของแท้เด้นะเป็นแบบนี้
แซ่บ มากินประจำแต่ก่อนกินประจำ
โอ้ย
คันแม่นบ่ได้กินก็คือซื้อเข้าห้อง
ตอนนี้ อืม
คันบ่ได้นั่งกินอยู่นี่
โอ้สีสันพี่น้องครับ แหมลาบยโสของแท้ ของแท้ของแท้ รอลาบเป็ดอีกบัดนี้ สั่งสองอย่างบ่
อืม
รอลาบเป็ดพี่น้อง
มีแต่ลาบกับลาบ มันจั่งดี
คนมักลาบได้ได้โชคได้ลาภ โชคได้ลาภได้ก้อย ซอยจุอีกแถม นั่นแหละ
นี่เขาเจ้าก็ยังก่อสร้างพระอยู่ท้องจนป่านนี้
มาแล้วลาบเป็ดอันนี้
อื้อหอมแท้
ดู พี่น้องเบิ่ง แน่นอนเนาะ
พี่น้องทั้งผัวยางผ่านบ่เอิ้นเลย
โอ้ยของแซ่บยโสของแท้เลยพี่น้อง ยโสร้อยเปอร์เซ็นต์ จับภาพให้มันเข้มไหมยังเป็นตะเบิ่ง
อืม กล้องอีหลามันก็โออยู่เดะอ้าย
อืมคันถ้าปรับมันก็โอเค มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียว ส่วนละฮ้อนก็คือบ่บ่อิ่มดอก ใส่มือนี่แหละพี่น้อง ผักเพิ่นก่อน
ลาบเป็ดยั่วๆค่ะ
อืมพี่น้อง ฝีมือเราบ่บ่ บ่เปลี่ยนแปลงเลย
หือ
ฝีมือบ่เปลี่ยนแปลงเลย แซ่บเหมือนเดิม ก้อยยโส แซ่บ ใบบัวบก บอกเปลี่ยนห้องใหม่ก็ได้ตัว ให้เราเอาออกเอาตัว โอ้ตับชิ้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืม ตับชิ้นโตๆ ก็พริกแบบนี้คือบ่เผ็ดดอกเนาะ อืม
แสบปากคือก็
อืม
ก็แสบปาก
ลาบเป็ดพี่น้อง อืม แซ่บเนาะ ลาบเป็ดเราก็แซ่บเด้
อืม
มันบ่มันบ่มันถึงเลี่ยนนะ
อืม
บางร้านมันจิ้มมันแบบเลี่ยนน่ะ โอเคแล้วพี่น้องเนาะกินข้าวก่อนคลิปนี้เอาไว้ทำนี่ครับ เมื่อพ่อกันมาเลยครับเด้อ